สวัสดีครับบ่าวต้นครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวต้นนี่สิเฮ็ดหยัง เมนูมื้อนี้
ลวกจิ้มเนื้อ
ก็คือมื้อเช้านี่เห็นบ่าวต้นได้เห็นเขาซอยจุ๊หยังก็มื้อเช้านี่ ทางเขมร ทหารเขมรนะ
อ๋อ ซอยจุ๊ตับดิบ
ซอยจุ๊ตับดิบ ตับหยังน่ะ
ตับหมู
มันสามารถกินได้บ่ปกติมัน
ตับหมูมันก็กินบ่ได้แหละ คันตับงัวตับควายกินได้อยู่ แต่ตับหมูก็ส่วนหลายคนลาวเฮา คนไทยบ่อยาก บ่สู่กิน มันเป็นโรคหูดับหมูอะ
อ๋อ แต่เขมรนี่ขิงใส่ไทยอีกเด้เนาะ
เขมรบ่มีแนวกิน บ่จักแหละเขมรนะ ยังบ่มีแนวกินนะ
หรือว่าเขาเห็นไทยซอยจุ๊แล้วเขาคิดว่านั่น
<laughs>
เขาเอาหมูมาซอยจุ๊
แม่น ที่จริงนะมันซอยจุ๊บ่ได้นะหมูนะ
เอานี่กินโชว์เขมรนะ แซ่บอยู่บ่ ใส่ผักนะ ผักไหม
เผาก่อน ซิมอันนี้ ซิมซื่อๆ ได้
ซิมก็ต้องมีผักตั๊ว แม่นเนี่ย ครับบ่
สุดอยู่นี่เขมรเอ้ย
บ่ได้ ไอ้บ่แจ๊บ เพราะว่าทหารเขมรเพิ่นเด้ เพิ่นมาแม่ ทหารเขมรเพิ่นกินซี้นโชว์อะ เดี๋ยวบ่แจ๊บแปะให้เบิ่งนะ เพิ่นกินหมูดิบโชว์
เนื้อจุ่มเลย ใส่ดูเพื่อน
ใส่ละ ใส่เลย กินเลย
เด้อ เด้อ
โอ้
เด้อ เด้อ
อันนี้คือสุกแล้วเนาะ
สุก เขากินสุกได้
กินสุก แต่สามารถกินดิบก็ได้นี่เนื้อเนาะ
ได้ เนื้อบ่เป็นหยัง
แต่คันเนื้อหมูนี่บ่ได้เนาะ
มันเป็นโรคหูดับอะ
เอา คือบ่เห็น คือเขากินอ้างโชว์คนไทยว่า เนี่ย กินเนื้อหมูสดๆ แล้วว่ะ รอบหน้าจะมากินตับทหารไทยว่ะ
บางทีมันก็บ่ฮู้จักนะ บางคนก็แบบว่ากรมการแพทย์มันยังบ่ได้ออกมาบอกมาเตือนกันนะ เข้าใจบ่
มันกินมาตั้งนานเลยครับ
แม่น
ถือกันเลย
หรือบ่แม่นเขาอยากลอกเลียนแบบซอยจุ๊ไทยบ่ ซอยจุ๊ลาว ซอยจุ๊ไทยเฮานี่นะ แต่ว่าเขาละบ่ฮู้ว่าเฮากินเนื้อหยัง เขาเลยเอาเนื้อหมูมากิน
มันก็มีส่วน
<laughs> อยากเคลมบ่
เอาแล้ว แล้วได้เผื่อนมากินได้ แล้ว
เอาไหม ไหม
ไม่แล้วกินต่ออีก อาจารย์โบมา โยมมันกินแล้วได้ บ่ได้มีพาเข้าได้บัดมาต้น
โอ้
กินแบบนี้ได้
นี่ผักนี่ฮะ
ผักอ่ะ
แม่นบ่
เขามีอยู่เขาอะ
นะท่านผู้ชมเนาะ จะมีผัก ผักเยอะนะ
ผมยังไม่กินอีกทีหนึ่ง เอาเด้อ
เดี๋ยวดิบเขาอาจารย์
อันนี้เดี๋ยวบ่กินนะ ซอยจุ๊อันนี้นะ
กิน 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 นี่
ซอยจุ๊นะนี่
คน เพื่อน คน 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 คน
โอ้ย คนเป็นไผมาเลย
คนไผ ไผ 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 บ่ว่าบ่แม่นคนแบบนั้น คนหมอ
นี่คืออยากให้บอยดูนะ อยากให้เขมรดูเนี่ย ถ้าเขากินเนี่ย ซอยจุ๊จะเป็นเนื้อนะ ไม่ใช่เนื้อหมูนะ เนาะ นี่ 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 เขาซอยจุ๊เนี่ย มะพร้าวเนี่ย เขมรมีไหม เขมรมีไหม นี่ นี่ นี่
อันนี้มะพร้าว มะพร้าวงัว
อันนี้เขาซอยจุ๊เนี่ยแบบนี้ เขมร
มึง เสือฮ้องไห้
เนี่ย เขมรดู ดู ดู นี่คือซอยจุ๊ไทยนะ ซอยจุ๊ลาวเนี่ย ไม่ใช่เอาตับหมูมากัดแล้วบอกว่าจะกินตับทหารไทยนะ ไม่ใช่นะ
บัดดองบ่าวแจ๊บบ่าวต้นก็สิได้กินนี่แหละ มะพร้าวนี่แหละนี่
ทหารไทยถามว่า ไม่กินไม่ตีน
<laughs> อ๋อ อันนี้กินดิบได้เลยนี่เนาะ
ตับไม่มีให้กินหรอก
เนาะ
เอาเสียมา มาลูกสาวเด้อ
คักเลยเนาะ
เล็กจัง
ผมว่า
มันน่าเสือยังห่อยเนาะ มันอัน
มัน
แซ่บ
ละลายในปาก
แต่เจ้าเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
เสือฮ้องไห้ได้
อันนั้นน่ะ
ก็เสือฮ้องไห้หยังวะ
อันนี้ก็ของเสือฮ้องไห้เหรอ
เจ้าว่ามันแซ่บบ่ เสือมันบ่ได้กินตัวนี้มันไห้ เข้าใจบ่
แซ่บแล้วอาจารย์
แซ่บบ่
เสียดายแต่มันแบบนี้แล้ว
ได้เลย
มันดิบแต่ว่า
เอ้า ก็เขาไผสิไปจี้กินอันนี้
อันนี้นะ
อืม
เอาใส่จานสองจานนี่ก็เอ้ย ว้าย จานบูดบ่ยาก
บ่ยาก กินมันยังแซ่บเว้ย กินกันมันยังแซ่บ
กินแบบนี้แซ่บ
ครับ กินเต็มปากเต็มคำ บ่บัวมาบ่ล่ะ
กำลังมา ยามใดอาจารย์โบกำลังมา
ลวกนี่มันก็จะเป็นกินหมด
ต้องนั่งแบบนี้
อันนี้อันเดียวกันบ่กันนี่กัน
เดียวกัน
แม่นบ่อาจารย์
เลือกเอา
นี่พี่น้องเนาะ เออ เคี่ยวบ่แรกบ่
แม่น
โห เอาแบบนี้เลยบ่ บ่าวต้นเนี่ย โอ้ บ่าวต้นกินโชว์ทหารเขมรนะครับนะ นี่คือมะพร้าวนะ ถ้าเว้าอีกอย่างหนึ่งนะ มะพร้าวเสือร้องไห้พี่น้องเนาะ
เนื้อมะพร้าวมันอยู่หม่องเอิกมัน
มีหน่อยเนาะ จะมีแซ่บ
มีหน่อย มียากเลย เสือมันกินบ่หมด กินบ่ได้ ไห้ แซ่บ
มันใช้ฝาห้องว่ะ
เฒ่า ผู้เฒ่าเขาเว้า
มันแซ่บแบบนั้นนะ
แม่น
อันนี้มันเป็นมันมันนี่นะ มันแข็งนะ นี่ก็ภาพบรรยากาศนะ อาหาร เต็มที่เลยเนาะ
ที่เลย
ครับท่านผู้ชมนะ
แรกเลย
นี่ก็คือมาหากันนะ เอาเศษถังขยะมันไหม นะ จานมันไหม ถังขยะ ถุงยางก็ได้ กิน
แต่ขนาดฉันยังยากไปจ้ะ
เอา สมัครเลยครับท่านผู้ชม
เรากินหัวคอเนาะ เรากินหัวคออยู่
จันโบใช่ไหมนี่จันโบนะ
กำลังมาบ่เพื่อน อยู่ห้องบ่นี่
กำลังมา เขาเชื่อว่ามาหรอก เพิ่นบอก แต่ว่าอยู่ในห้องก็ต้องอยู่ถ่ายคลิปอยู่ผู้อื่น
อย่าไปคล้องแล้วจันโบ
มา คันว่ามาเลย แต่สิซ่า
มาแน่นอนมา จะซ่ากำลังมุง
5 นาที 10 นาทีเขาได้ 3 ชั่วโมงแล้วซ่า คักคักครับ ไม่ได้กินโดนกันเนาะ
แซ่บต้องแบบจุ่มไปพร้อม กินพร้อมฮ้อนๆ โอ้ย ฮ้อนครับ
เอาตะเกียบจุ่มให้จุ่มมันลงเพื่อนเนาะ เอาไปนั่นปะ เดี๋ยวหมอถ่ามีอยู่
ตะเกียบ บ่วง
หั่นแล้วก็จุ่มโลด ใครจะกินเท่าใดก็จุ่มเท่านั้น
ซอย ซอยไว้เลย จุ่มเลย
เออ จักหน่อย จักหน่อยเฮ็ดใหม่
หมักซุกนะ หมักดิบนะ
มันก็เขาก็สมมันยากนะ สมเขายากอยู่ได้นี่ก็ได้ มันก็แซ่บ
สั่งกินแล้วเจ็บแข้ว เฒ่าแล้วจันยอดเลย กินเนื้อเจ็บแข้วเฒ่าแล้ว
วัยรุ่นก็เจ็บเลยนะ
อันนี้มันคือไขมันดีเลย เป็นไขมันดี คือว่ากินเข้าไปแล้วดี ทันทีมันจะอ้วนจังไวเลย
เป็นอาจารย์
แจ่วนี่ใส่แป้งนัวยัง
ใช่ครับ
เรื่องเสียว
หมกไก่เมื่อวานที่ใส่แป้งนัว
แซ่บคือเก่าบ่
แซ่บคือเก่า
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะกินข้าวกันพี่น้อง เอาลา สวัสดีครับ บ่าวต้นครับ สวัสดีครับ บ่าวแจ๊บครับ สวัสดีครับ น้องมนต์